Morning ค่ะทุกคน Yes. Morning นะคะทุกคน วันนี้บีมมีภารกิจที่จะต้องไปลงพื้นที่นะคะในวิชาสารคดีวันนี้เนี่ยอาจารย์จะพาไปที่ตลาดบางหลวงแถวๆนี้นครปฐมค่ะก็ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ตื่นเช้าครั้งแรก และในชุดนักศึกษาที่ ไม่ค่อยได้ใส่ แล้ววันนี้เรียบร้อยมากๆนะคะ เราไปดูกันว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป
ตลาดอะไรนะ
ตลาดบางหลวง
ตลาดบาง
ซึ่งอาจารย์เป็นคนพาเราไปนะคะ เป็นวิชาสารคดีค่ะ
โอวีค
นี่นะคะ อาจารย์กำลังเช็คชื่อพวกเราแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่พวกเรา
มาค่ะ
ตื่นเช้าครั้งแรก เอาจริงๆนี่นะคะ ตลาดบางหลวง ฟิลมาก เป็นความจีนจีน เป็นไงบ้างคะดัมมี่หลังจากที่เรา ได้เดินชมตลาดบางหลวง
หวานเจี๊ยบค่ะ
เอาดีๆ
หมายถึงชาเย็น
เอาไปถึงการเดินความรู้สึก
ความรู้สึกก็ดีค่ะดี
ทุกคนน่ารักมาก
บะหมี่เกี๊ยวอร่อยมากค่ะ
โอ้อยากให้ทุกคนมาเยอะๆเนอะ
ใช่
กลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆเรากลับมาจากตลาดแล้ว เพื่อนๆก็กำลังเมามอยกัน
แต่ท้ายพารากราฟมันจะแบบ
ค่ะถ้าถ้าท้ายสุดก็คือแค่วงเล็บปิด
สวัสดีปลาเก๋า
สวัสดีจ้า
ทั้งหมด แต่ถ้าข้างในหรือว่าข้างบนสุดอะเขียนชื่อก่อนแล้วค่อย
กลับมาแล้วค่ะ <laughs> กินอะไรดี
อยากกินด้วย ดี
ขอหนึ่งคำให้กับวันนี้
ดี โคตรดี
อุ้ยเอา
ดี
ทุกคนตอนนี้กลับห้องมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ายมมี่มาก แล้วก็อยู่กับนี่ครับ เค เอฟ ซี แล้วก็น้ำสดชื่น and YouTube เพลินๆชิวๆเพราะว่าบ่ายไม่มีเรียน โอ๊ย เด็กคนนี้กำลัง
เรารถสองแถวกลับบ้าน
เออเหงามากน่าสงสารเขาอะ
เออเรากลัวหมาไป
ประกอบไปช่วยหน่อยเลย เพื่อเขาหาทางกลับไม่เจอ
เขากลัวหมาแต่หน้าเขามันมา <laughs> แต่ละ
อุ๊ย
อยากเห็นหมาวิ่งไล่จับ
และในที่สุดศาลายา
และในที่สุดนะคะสารยาวันก็มีชาชาเมอร์แล้วข้างหลังก็จะเป็นชานกคู่นะคะ ซึ่งไปเดินสำรวจตลาดมาแล้ว
แดกไปเลยให้ท้องผูก
โอ้ my god ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมา
ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะที่ช่วยต่อเติมชีวิตให้กับเรา
กและร้านใหญ่มาก เหมาะสำหรับหนึ่งร้อยล้านคิว
เราจะมาดูกันว่าเราอยู่ข้างในนั้นเราจะมีแฟนไหม
น้องๆพลอยเป้ไปไหนเข้าป่าเหรอ
บ้านมึงอะ
ขอโทษนะคะ คุณชื่อใครชื่ออะไรคะ
ชื่อใคร คุณชื่อใคร
ขายดี
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มห้าสิบซึ่งเราก็ปั่นงานกันค่ะ ชีวิตเรายังไม่จบ เรายังมีงานอีกฉ่ำอยากนอนแล้วค่ะทุกคน